สวัสดีค่ะ เฟิร์สหวังภัทราพรหวังค่ะ Top ไฟว์ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า และ Miss Intercontinental สองพันสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเฟิร์สต้องขอ Welcome ยูซานา Active Nutrition to Thailand นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าส่วนตัวเฟิร์สเนี่ยก็เป็นสายสุขภาพค่ะ ชอบในการควบคุมอาหารนะคะ แล้วก็รักการออกกำลังกายด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยปริมาณที่เฟิร์สทานอาหารเนี่ยมันก็ส่งผลกับร่างกายของเฟิร์สเหมือนกัน เหมือนว่าเราไม่สามารถควบคุมในปริมาณที่เหมาะสมได้ หรือว่าทานไม่ถึงกับสิ่งที่เราออกกำลังกายนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เฟิร์สบอกเลยว่าเฟิร์สดีใจมากที่ได้ลองผลิตภัณฑ์ของยูซาน่านะคะ ก็จะมี สอง ตัวที่เฟิร์สได้ลองไปนะคะ ก็จะมี Nutri Active Whey Protein แล้วก็มี ไฟเบอร์ G นะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยก็ทำงานควบคู่กัน ในส่วนของ เวย์โปรตีน นะคะ ก็จะช่วยให้โปรตีนที่เราทานไม่ถึงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเบอร์ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทางเดินอาหารต่างๆนะคะ ก็จะเพิ่มใยอาหารให้กับเฟิร์สด้วย ต้องบอกว่าสิ่งที่ชอบ มากที่สุดเพราะว่าส่วนตัวเฟิร์สก็ชอบทานของอร่อยด้วย ก็คือรสชาติค่ะทุกคนต้องบอกว่ารสชาติทานง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นรสวานิลารสช็อกโกแลตนะคะ เหมือนเหมือนเราได้ทานขนมหวานด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีคุณค่าทางสารอาหารมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆอยากให้ทุกคนได้เปิดใจลอง แล้วก็ถ้าลองแล้วเฟิร์สเชื่อเลยว่าจะติดใจเหมือนเฟิร์สนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะคะ เพราะว่าเขาได้รับรองจากองค์กรหลายๆ องค์กรในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ ก็ยังไงเฟิร์สฝากด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องชื่นชอบแล้วก็ติดใจแบบเฟิร์สแน่นอนค่ะ